สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้มาชมวิว มาชมวิว ณ เลยคอนโดมิเนียม วิวติดภูเขาติดแม่น้ำ งามเก่ง งามเก่ง ณ เลยคอนโดมิเนียม ว่าซั่นว่านะ มื้ออื่นเพิ่นสิเปิดตลาด เปิดตลาด ณ เลย วันนี้ข้อยก็เลยมาแวะถ่ายคลิปก่อนนะ ถ่ายยามมื้อแลง มื้ออื่นข้อยสิมาเป็นพิธีกรยามมื้อเช้านะ วันนี้ข้อยก็เลยมาแวะถ่ายก่อน ดอกว่า ก็เห็นวิวนะ ป๊าด วิวงามเก่ง ข้อยสิไปเบิ่ง พาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ติดภูเขา ติดแม่น้ำ จังหวัดเลยบ้านเฮานะ มีแต่หม่องงามๆ เด้อ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ย เข้ามามุมนี้ก็งามเก่งพี่น้อง อ่านว่าจั่งใดเนี่ย อาลาดาติ ข้อยก็อ่านบ่เป็นภาษาฝรั่งพี่น้องพุ้นนะ เพิ่นเป็นอิหยังเนี่ยนะ เป็นคอนโด เป็นโรงแรม เป็นร้านอาหารติหรือซะใดพี่น้อง มางามคักแท้วิวนะพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่ ยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้ว บรรยากาศดีเก่ง อุ้ย สะออน สะออน แนมไปทางพุ้นเห็นภูเขาก่อพี่น้อง พอ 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 โถ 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 มางามคักแท้ ป๊าด ติดไฟแฮงงามบัดเนี่ย ไฟฮุ่งอามตาม บ่หันมืดเทื่อ บ่หันมืดเทื่อ เห็นภูเขาอยู่ เห็นภูเขาอยู่พุ้นนะ ขึ้นไปถึงระเบียงพุ้นก็ชมวิวเนาะ อยู่นี่ก็ชมวิวได้นี่นะ พุ้นนะ หม่องชมวิวเพิ่นน่ะหลายเก่งก็พุ้นนะ พุ้นนะ มีระเบียงให้ชมพุ้นนะ ระเบียงยื่นออกไปให้ชม ชมวิวด้านนี้ก็ได้ เป็นแม่น้ำ เป็นภูเขา นี่นะพี่น้อง โถ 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 มางามคักแท้ปะ เพิ่นสิแต่งเวทีจัดงานมื้ออื่นพี่น้อง เปิดตลาดมื้ออื่นนี่นะ นี่นะ กำลังตกแต่ง ภูเขาหน่วยนั้น นั่นภูผาญาถาเด้อ ว่าแหลมๆ นะ ภูผาญาถาบ้านท่าข้ามนะ เห็นบ่ เห็นบ่ นะ เห็นวิวบ่พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดดีแท้ โอ้โถ โถ โถ สุดยอด โอ้ มุมนี้อิหยังดอกอิหยังนี่นะ สีม่วงๆ เนี่ย ดอกไม้แท้ก็ ว่าแม่นดอกผักอีตู่ บ่แม่นดอกผักอีตู่ติพี่น้อง <laughs> มาปานผักอีตู่ผักโหระพาแต่ว่าเนาะ แต่สีม่วงบ่เฮ้ย ป๊าด มาปลูกงามแท้พี่น้อง อ้าว ปลูกอยู่บ้านเฮาสิงามคือเพิ่นปลูกบ่นี่นะ ป๊าด โถ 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 มาจัดสวนจัดอะไรทำไมงามคักแท้ มองไปมุมไหนก็งามหมดเลยพี่น้องเอ๋ย ส่องไปทางใดก็งามเบิดวะ ทางพุ้น ทางพุ้น ทางคอนโดเพิ่นวะ พุ้นนะ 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 เฮ็ดดีเก่ง เฮ็ดดีเก่ง มาแวะชมวิวเด้อพี่น้อง เป็นร้านอาหาร จักหน่อยสิเปิดเป็นตลาด ตลาด ณ.เลยเนี่ย ตลาด ณ.เลย นี่เด้อ นี่เด้อ เนี่ย ตลาด ณ.เลยเนี่ย มาชมวิว งามเก่งพี่น้อง สุดยอด โอ้ย ขึ้นมาข้างเทิงอะมืดแล้วพี่น้อง มืดแล้วก็ยังเห็นความงามอยู่ งามเก่ง งามเก่งพี่น้อง ก็ขึ้นมาชั้นสอง ตอนแรกก็ว่าสิบ่ขึ้นมาบัดนี้ ขึ้นมาแล้ววิวงามเก่งพี่น้อง พุ้นนะ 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 ก็อยู่เทิงระเบียงชมวิวตอนนี้นะ สุดยอด จุดชมวิวของ ณ.เลย เพิ่นมีถึงคนโรงแรม มีถึงคอนโด มีถึงคาเฟ่ มีถึงร้านอาหาร ว่าซั่น ข้อยสอบถามเพิ่นนะ อันนี้เป็นโรงแรมว่าซั่น นี่โรงแรมเนี่ย ตัวนี้โรงแรม แล้วก็คาเฟ่อยู่นั่น ตัวนี้เป็นคอนโด อันนี้คอนโด นี่คอนโด แล้วร้านอาหารก็อยู่นี่ว่าซั่น มีทั้งคอนโด มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งโรงแรม ณ.เลย ต่อไปก็จะมีตลาด ณ.เลย พี่น้องเอ๋ย